And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
สวัสดีคุณดูทุกคนกันด้วยนะครับผมพบผมเช่นเคยนะครับ GuyPlaza เป็นนัก cast เกมที่หล่อที่สุดเท่าที่เคยมีมานะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับทางด้านของการเล่นแวนนะครับผม ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยแวนเนี่ยเป็นตัว main ของผมเลยนะ เมื่อก่อนเล่นบ่อยนะ ช่วงที่ผมแบบเล่น ROV ใหม่ๆนะ สักสองสามปีที่แล้วนะเออ แต่เนื่องด้วยมันไม่ติด meta นะผมก็เลยเลิกเล่นไปนะช่วงนั้นนะ ที่ว่าผมจะแบบไต่ rank จริงจังนะ แต่ตอนนี้แวนมันกลับมาติด meta แล้วนะเออผมก็เลยแบบ กลับมาเล่นแวนนะผม เพราะว่าแบบแวน skill หนึ่ง skill สอง ulti เนี่ย มันก็ค่อนข้างดีอยู่นะผมมันเก็บแบบ stack ได้ผม แล้วก็เป็นปรับเป็นตัวตีไกลด้วยนะผม แล้วก็เอาเวทออกไปเนาะเออทำให้แบบความสามารถในการละลายแทงนี่นี่คือแบบดีมากเลยครับผม แล้วตอนนี้ผมต้องถอยออกมานะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่สิ่งที่สำคัญ กับคลิปนี้ก็คือผมจะออกเป็นธนูตีไกลนะเออคลิปนี้นะ ก็จะมาแทนทางด้านของปีกนกนะผม ก็คือสลิสติงนะผม ตอนนี้ก็ตีไปเลยครับผม เมื่อเราต้องไฟท์ตรงมังกรนะ ต้องหาจังหวะดีๆนะครับผม ตอนนี้เหมือนจะบกได้ครับผมลัมเบอร์เขาจะเล่นนะ เอาแล้วเหมือน ลาดมาปิดนะไม่ได้ผมต้องปล่อยเพื่อนตายนะผม คนละน้อยฝ่าด้วยนะ มอทอสเหมือนจะจะมาเติมนะผม แวนมาแรงมากเลยนะต้นเกมนะเนี่ย โหแล้วช็อตนี้โดนล้าเต็มเต็ม ให้พี่ได้ฆ่าบ้างพี่จะได้เฉิดฉาย จริงๆ ulti แวนก็ไม่แรงนะมันอยู่ที่แปดร้อยนะแต่ส่วนใหญ่ ulti แวนเขาจะมาแบบเอามาเก็บ stack เนี่ยเออ คือแบบว่าแวนมันสามารถติดคีย์ได้นะ มันก็เลยเป็นตัวที่โหดสำหรับแบบใน patch ที่แล้วแล้วก็ patch นี้นะครับผม แต่เพื่อนเราจะเอาสุดไง ถึงไหนถึงกัน โอเคถึงไหนถึงกันเราต้องถอยแล้ววะ โดนป้อมตีวะ รวมเราตายไหมคิดว่าน่าจะรอดนะ ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนเลยครับผมแวร์เป็นตัวต้นเกมกลางเกมนะแต่ late game ก็พอเล่นได้อยู่นะครับผม ผมคิดว่าฝั่งนั้นเป็นเทลนะคิดว่าน่าจะออกธนูใหม่เหมือนผมนะเป็นธนูตีไกลนะเออ ช็อตนี้กาลีลึกมาผมผมน่าเก็บได้แหละ ชัวร์เลยนะผมร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไปแดกอุ้ยแล้วโดนลัดโหก็บอกอยู่ให้พี่ได้ฆ่าบ้าง ให้พี่ได้เฉิดฉาย ลัดอยู่ได้แล้วเมื่อไหร่พี่จะเกิดล่ะโอ้โห ตอนนี้ผมต้องไปกันล่างนะครับผม ผมว่าผมจะ warp กลับอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวผมไม่ warp ดีกว่าเพราะว่าผมมีนี่อยู่ มีสีฟ้าอยู่ก็คือพลังฟ้านะมันเพิ่ม mana อยู่ แวนเป็นตัวที่ใช้ mana ค่อนข้างเยอะเลยนะคนดู ผมก็นึกว่าแบบเล่นเป็นสายเวทใช้ mana เยอะจัดนะเออ เนี่ยค่อนข้างแรงเลยผมโอ้ยแม่งเราลุกมาปิดวะต้องถอยก่อนวะ แม่งแล้วผมผมดันเตะ flicker ไงเมื่อกี้ จริงๆก็ไม่ต้อง flick ก็ได้นะนะเมื่อกี้ เสีย flicker ฟรีเลย คนน้อยฝ่าไม่ต้องบวกนะ วอลไม้วอลมือไปก่อนเลยผม เพื่อนเราเมื่อไหร่จะมันจะมาเติมว่าต้องปล่อยป้อมหรือมั้งนี่ อันนี้ก็จะเป็นการกดโซโล่นะผมกดมาคนเดียวนะครับผม การสื่อสารก็อาจจะแบบผิดพลาดนิดหน่อยครับผมตอนนี้ก็ไปกลางๆผมเดี๋ยวลุกไม่รอดแน่นอนนะผม เรียบร้อยเทลยังไงหนึ่งหนึ่งเวลาเนี่ยเนี่ยเอาให้เลยโอ้โห damage แรงแค่ไหน เรียบร้อยโดนล้านอีกแล้ว ให้พี่ได้ฆ่าบ้าง พี่จะได้เฉิดฉาย โอ้โห เนี่ยบอดัมยังเดินหนีเลยผมมันแรงขนาดไหน ผมก็รีกลับไปนะ ตอนนี้เหมือนกาลีจะโดนแน่นอนนะผมโอ้ความแรงโอ้โหไม่ต้องพูดถึงผม โคตรมันนะผมถ้าเกิดเกมมันนำแล้วเราแบบเล่นแบนด้วยนะ แต่จริงๆนะนาตายานาตาเยปล่อยให้ผมแบบฆ่าบ้างก็ได้นะเออ เมื่อกี้ผมไหวเยอะแล้วล่ะ มันเล่นสนุกนะถ้าเกิดเกมนำนะผม คือแวนมันจะแพ้ทางพวกตัวล้วงแบบที่เป็นอ้อยคิวเลนหรือลิงหรือแบ็กแมนอะไรแบบเนี้ยที่ว่ามันมองไม่เห็นนะเออ แต่เพนผมก็ไม่ได้กลัวนะเพนอะ เพนมันเป็นตัวที่แบบเห็นตัวเออ แวนแบบไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดแวนมันมี stack มันแบบวิ่งเร็วได้ไงเออมันไคได้ดีกว่าไง มันหลบเพนได้อยู่นะครับผม เล่นแวนผมก็จะอัพเป็น skill สองนำนะ เพราะว่า skill สองแบบมันช่วยในเรื่องการ stun นะผม ตอนนี้ก็บวกตรงนี้เลยผม เดี๋ยวแวนโคตรแรงเลยผม จะวัดไหมล่ะ ก็มาดีครับ ก็มาดีครับเอาแล้วกาลี ulti ไปแล้วนะ เรียบร้อยครับหมดลิ้นแล้วผม กาลี double kill ไปดีครับ ตอนนี้เหมือนเราจะมาเอาป้อมกลางนะครับผม คิดว่าถ้าเขาไม่มากันน่าจะได้อยู่นะ เวลาเขามากันไง แล้วผมต้อง flick หนีไง เอ้าเรียบร้อย โอ้ต้องยืนมอบแล้วอ่ะ ต้องสวนแล้วจังหวะนี้ผมจะสวน เรียบร้อย อ๋อแล้วเพื่อนเราจะตีมังกรนะ เป็นความผิดเราด้วยแหละ เราแบบเดินกันไปสองคนเมื่อกี้ ตอนนี้ต้องหามุมเล่นก่อนนะผม โอ้ชิบหายแล้วมูลาดมา โอ้ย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 โอ้โหเรียบร้อย จริงๆผมเดินไปตรงบอดัมก็ได้นะ เฮ้ย ตรงไอ้นี่ก็ได้นะ ตรงลัมเบอร์ก็ได้นะ เออ เดินตามหลังลัมเบอร์อะ ผมได้ธนูใหม่มาแล้วนะ บอกเลยว่าแรงฤทธิ์ กดให้ดูเลยผม มันก็ตีค่อนข้างไกลอยู่แล้วผม ก็ค่อนข้างดีสำหรับ carry นะ เพิ่มอัตราที่เพิ่มความเร็วในการโจมตี เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ถือว่าดีอยู่นะครับผม แต่ประเด็นคือไม่มีเจาะเกราะไงครับผม แต่มันก็ยังเล่นได้อยู่นะ ไอเทมนี้เหมาะสำหรับ carry เลยนะ เออ แล้วเป็นแวนด้วยนี่คือแบบเหมาะมากเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น rank Diamond นะผม เกือบเกือบขอบแล้วล่ะ เออ ต้น season ก็จะตึงอยู่นะครับผม ต้อง flick มาเลยผม โอ้แล้วกาลี ulti ว่ะต้องถอยปะ late game แม่งแรงอยู่นะกาลีเนี่ย เพื่อเรายังไงไม่รอดดิครับโดนปิดขนาดนั้น เอาอะไรมารอดอ่ะ เฮ้ยอยากฟาร์มว่ะ ฟาร์มหมดไม่สน ไม่สนป่าใคร สิบนาทีเราก็ฟาร์มป่าได้เลยนะ ป่าทีมเราคงไม่ด่าเราหรอก ตอนนี้ต้องเล่นนะผม ยังไง เพื่อเราถอยนะ เราก็ถอยเลยนะ ไม่ต้องไปบวกครับผม ตอนนี้ก็มาปิดบอด้ามนะ น่าจะตายแน่นอนนะผม เรียบร้อย โอ้ยิงๆก็ปล่อยให้พี่ได้ฆ่าบ้างเถอะ พี่จะได้แบบเฉิดฉาย พี่ก็มาแบบทำคลิปให้คนดูเห็นไง จะให้จะให้พี่แบบได้แอคมั่งก็ก็ดีนะเออ คนดูจะได้เห็นว่าผมโหดจริงไงเออ เข้าไฟก็ กดไอเทมใหม่ไปเลยผม แต่มันตีไกลอยู่นะเออมันเล่นระยะได้ผม แล้วป่าฝั่งนั้นเป็นลุกด้วยนะครับผมซึ่ง ค่อนข้างที่จะแบบล้วงแวนยากอยู่นะครับผม เพราะว่าอารมณ์มันเหมือนเล่นฟานิสเลยนะ จริงๆลุกในแรงผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นนะมันแบบมันล้วง carry ยากนะมันมีดีแค่แบบล้างสถานะนะเออ ตอนนี้มันต้องถอยมาก่อนนะครับผม จานบิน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  เอาจานบินไปแดก ถ้าเล่นยอนก็จะเอาสองพระเจ้าไปแดกโอ้โหแล้วคิวเลนหายยังไวนะครับผม ตอนนี้วัดกับเทลผมโอ้โหวัดไม่ไหว จริงๆผมไหวกับเทลนะแต่ว่าผมต้องเปิดก่อนนะก็คือเราต้องเห็นเทลก่อนนะ เมื่อกี้เทลเหมือนจะแบบกดไอเทมตีไกลด้วยนะเออ เหมือนแบบมันตีไกลเกินอะเมื่อกี้ สวยจัดมูลาดยังไงโอ้ประเด็นเกมนี้ผมเล่นยากเพราะมูลาดคนเดียวเลยผม แต่กาลีผมสามารถหลบได้อยู่ เรียบร้อยยังไง จะวัดไหมล่ะ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ จริงๆอยากฟิกอัดหน้าไปเลยวะ แต่ไม่เอาดีกว่า จริงๆผมฟิกไปได้นะแต่ผมมองไม่เห็นลุกนะว่าลุกเขาดักอยู่ตรงไหนนะเออ ผมไม่ยอมเสี่ยงดีกว่า โอ้สกอร์นี่คือแบบพอๆโลมเลยนะ ช่วยตั้งสิบสองตัวเลย ตอนนี้ก็มาบวกเลยผมเอ้าแล้วผมโดนปิดที่ผ่าแล้วไง เรียบ เรียบร้อยไหมโอ้โหเรียบร้อยเข่าซุดโอ้โห ตอนนี้เหมือนจะแพ้ไฟหรือเปล่ายังไงบวกคนน้อยกว่าด้วย เอ้ยเหมือนจะคนเท่ากันแหละแต่แพ้ไฟ เรียบร้อยเหลือลัมเบอร์ คนเดียวยังไง ผมก็ จี จี ไปเลยนะเหมือนจะแพ้หรือเปล่า เราจะมาดูว่าทีมเราจะกันได้หรือเปล่า แต่ผมกดยอมแพ้ไปแล้วผม คือเพื่อนเราจะกดยอมแพ้หรือเปล่า จะฆ่าได้โดนผลัก โอ้ยยังไงยังไงลัมเบอร์ลัมเบอร์เออเออนายคือวีรบุรุษ วีรบุรุษของเกมนี้ ยังไงแผนกล้องมาอยู่โอ้โหเคลียร์ได้นะผม สรุปไม่แพ้ผม ถ้าเกิดเมื่อกี้เพื่อนเรากดยอมแพ้สักคนหนึ่งก็คือแบบเกมจะจบเลยนะเออผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำตามนะคือช็อตเมื่อกี้ที่ผมทำไปเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะอารมณ์เกมด้วยผมเออผมอาจจะหัวร้อนด้วยนะเมื่อกี้ ผมก็เลยกดยอมแพ้ไปนะแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำตามนะถ้าเกิดเกมเราไม่รู้ข้างหน้าเลยว่าเกมมันจะพลิกหรือเปล่าไงเออตอนนี้แบบว่าเกมกลับมาพลิกแล้วผม คือแบบทำให้ผมได้เล่นอีก fight หนึ่งอะเออ ตอนนี้ก็ ulti ไปเลยผมผม ulti ผิดทางด้วยประเด็นแต่ไม่เป็นไรผม ulti เก็บ stack พร้อมผมโอ้แล้วผมค้างอะไรวะเนี่ย ก็มาดิครับก็มาดิครับ โอ้ยลุกอ่ะโอ้ยลุกลุกลุกใจเย็นใจเย็น ก็บอกว่าใจเย็นไง เหลือมูหลาดคนเดียวผมต้องไล่ผม มูหลาดคนนี้ step ดีมากเลยนะครับผม จับยากจับยาก เอาแล้วผมจะมาตี dark ทำสักกระเบืออะไรวะเนี่ยเพื่อนไปบวกกันอยู่ ต้องไล่ไปไกลก่อนนะ เสร็จแล้วเรามาตี dark ผม เดี๋ยวต้องไล่ไว้ก่อนนะ เรียบร้อยเหมือนจะปิดไม่ได้ผม มูหลาดคนนี้เล่นดีมากเลยนะครับผมผมเล่นยากมากเลย ตอนนี้มันเราจะได้ dark นะเออเพราะว่าเขาตายไปสี่ตัวนะผมมูหลาดคงไม่กล้าแบบมาล้าหรอกเออ ถ้าเกิดมาล้าได้ก็ถือว่าเก่งนะผม โอ้เพื่อนเราก็กดยอมแพ้อย่างเดียวเลยอ่ะเพื่อน คือมันชนะแล้วเพื่อนเราได้ dark เนี่ยเพื่อนโอ้โห มันไม่ใช่แบบเมื่อกี้นะที่ว่าเราจะแพ้อ่ะเออ ช็อตนี้ถ้าปล่อยถ้าเกิดปล่อยกลางจบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะปล่อยกลางมันคุม dark ง่ายฝ่านะครับผม ผมลาดมาอีกแล้วผม ต้องหลบ ulti กาลีครับผมอ้าวแล้วกาลีหมดฤทธิ์แล้วนะตอนนี้ผมก็เดินเข้าไปเลยผมเรียบร้อยโดนลัดอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องขายของว่าไม่กลับนะ เอาเป็นสร้อยเขียวไปเลยเออ จริงๆใจหนึ่งก็อยากออกดาบแดงนะแต่ว่าผมกลัวตายไงเออ เอาแบบให้เราได้ยิงก่อนนะ จานบินจานบิน จานบินพิฆาต ไม่อยากจะเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อ เรียบร้อย เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้นะผม ซึ่งไอเทมใหม่เนี่ยก็ค่อนข้างดีอยู่นะ แล้วก็บวกกับแวนด้วยก็ค่อนข้างเหมาะเลยนะ ถือว่าเป็นตัวใครได้ดีครับผม คือแวนส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยค่อยออกดูเลือดกันไง เออเขาจะออกเป็นทารอนไงซึ่งมันก็แบบไม่ได้ทับกับไอเทมดูดเลือดไง เรียกว่าทีมเราเล่นดีกันทุกคนเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม